สวัสดีค่ะเจอกับส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้นะคะส้มก็เอาของที่ช้อปปิ้งมานะคะ จากที่ไปเที่ยวปูซานแล้วก็เกาะเจจูที่เกาหลีนะคะ มาให้ดูกันว่าไปซื้ออะไรมาบ้างแต่จะบอกว่าไปรอบนี้เนี่ย ด้วยความที่เราไปเจอพายุด้วยนะคะ ก็เลยอดเที่ยวหนึ่งวันเลยเสียไปเสียไปหนึ่งวันเต็มๆก็เลยไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งอะไรเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้ช้อปปิ้งมาพอกรุบกริบนะคะ นิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูกันว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น Orange Choco White นะก็คือจะเป็นส้มเจจูนี่แหละ คือถ้าไปเกาะเจจูต้องไปกินส้มที่นู่นว่าเป็นส้มที่ขึ้นชื่อมากๆนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าส้มของเขาอ่ะ มันจะเป็นลักษณะจะเป็นลูกลูกกลมๆใหญ่ๆนะ เหมือนส้มแมนดาริน แต่ว่าจะมีแบบว่าเป็นจุกหัวข้างบนด้วยรสชาติจะเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินเปรี้ยวนะ ส้มบ้านเราอร่อยกว่าจริงๆค่ะ ส้มเขียวหวานบ้านเราเนี่ยดีที่สุดแล้วนะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็น white chocolate ที่เคลือบส้มอีกทีหนึ่งนะคะ อร่อยมากตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะ ก็ วืบโอเค ในกล่องก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง แพ็คด้วยกัน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวส้มฉีกให้ดูข้างในเลยว่าเป็นยังไง นี่มัน มันจะเป็นแผ่นส้มเลยค่ะ ที่เขาฝานมาบางๆนะคะ ประมาณแบบครึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตอีกทีนึงนะคะ ทั้งข้างข้างบนข้างล่างนะคะ ถ้าใครสังเกตก็คือมันก็คือส้มลูกนึงแต่เขาฝานมานั่นเองนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก อืม คือมันจะเป็นรสชาติของความเปรี้ยวของส้มนิดๆนะคะ แล้วก็ความหวานของช็อกโกแลตข้างบนอะ ที่มันเคลือบอยู่มันก็แบบเป็นเป็นรสส้มอม เป็นรสเปรี้ยวอมหวานกำลังดีพอเหมาะมากเลยค่ะ อร่อยจริง ขออนุญาตกินแทนนะคะ อืมนะคะ แล้วก็ถัดมาที่ไปซื้อมาก็คือ คือส้มกินน้ำชาโอซูล็อกนะคะ ที่มันเป็น Water Plus แบบนี้เนี่ย Water Plus อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นชาที่ช่วยบำรุงผิวควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ก็คือทำให้เซลล์ร่างกายเราแบบดีขึ้นนั่นเองนะคะส้มก็กินมาแบบตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วพอไปที่นู่นก็เลยไปซื้อมานั่นเองนะคะ ก็เอ่อไปซื้อมาสามรสนะคะ ที่ส้มก็เป็นรสที่ส้มกินประจำก็คือจะมีรสเลมอนนะคะ รส cherry punch นะคะ แล้วก็ Happy Sweet นั่นเองนะคะ ซึ่งส้มก็มีเขียนบล็อกเอาไว้แล้วนะคะ ลองเข้าไปดูในในลิงก์ส้มได้ คือส้มกินแล้วส้มรู้สึกว่าผิวผิวส้มใสขึ้นอะคือรู้สึกว่าผิวดีขึ้น แล้วก็เป็นสิวน้อยลงด้วย แล้วก็รู้สึกตัวมันจะเบาๆ แล้วก็ทำให้ระหว่างวันเรารู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือส้มมา เอ่อกินวันละสามซองนะคะ ก็คือซองหนึ่งเนี่ยกินผสมกับน้ำนะคะหนึ่งเอ่อห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็กินวันละสามซองนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ ไปถึงเจจูนะคะ ก็ต้องไปซื้อนี่เลย Innisfree นะคะ ก็เป็นแบรนด์ในเครือ Amore Pacific นะคะ ที่เขานำสารสกัดจาก พวกโคลนหรือพวกพืชต่างๆ ที่อยู่ในเกาะเจจูเนี่ยเป็นมาเป็นส่วนผสมนั่นเองนะคะส้มก็ได้มาพอกรุบกริบนะไม่เยอะมากนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Green Tea Mineral Mist นะคะ ก็คือเป็นสเปรย์น้ำแร่ชาเขียวนั่นเองก็เอาไว้ฉีดระหว่างวันแบบนี้ นะคะ ฟองมันจะค่อนข้างเป็นฝอยละเอียดดีเลยก็คือเอาไว้แบบฉีดระหว่างวันหรือจะแบบฉีดก่อนแต่งหน้าหลังแต่งหน้าก็ได้ค่ะถ้าแบบอยากให้ผิวหน้าสดชื่นก็เนี่ยฉีดได้ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น anti darkening fixer นั่นเองนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของสเปรย์ที่เอาไว้ฉีดหลังเมคอัพนะคะ เพื่อให้เมคอัพมันติดทนนานขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ผิวไม่ดูหมองคล้ำระหว่างวันแบบหน้าไม่ drop ระหว่างวันประมาณนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ส้มยังไม่เคยใช้นะ แต่ว่าแบบ รู้สึกว่าละอองจะเป็นฝอยกับตัวชาเขียวที่เป็นสเปรย์น้ำแร่เมื่อกี้ที่ส้มรีวิวไปนะคะ ก็ ยังไม่เคยใช้เดี๋ยวไงส้มเอามาลองใช้ดูแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Innisfree Tinted Dual Brow นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นปากกาเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่สองหัวด้วยกันนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นมาสคาร่านะคะสำหรับปัดคิ้วแล้วก็ด้านนี้นะจะเป็นแบบ เป็นเมจิก เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อน ก็คือเราใช้ด้านนี้ค่ะเขียนเสร็จปั๊บแล้วก็ใช้ตัวมาสคาร่าเนี่ยปัดทับอีกทีหนึ่งก็จะทำให้แบบดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมานะคะคือตั้งใจไปซื้อตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่า Innisfree เนี่ยเขาเพิ่งออก cushion ที่เป็นแบบตลับหลากหลายสีมากๆเลยหลากหลายลวดลายด้วยนะคะ ก็คือ cushion ของของ Innisfree จะมีอยู่สามสูตรด้วยกันนะคะส้มก็เลยเลือกสูตร Ampoule Moisture มาก็คือเน้นบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนั่นเองนะคะพอดีว่าตอนที่ไปเนี่ยเขา มีเป็นโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกตัวตลับได้นะคะซึ่งก็เลยเลือกเป็นลาย polka dot สีเหลืองมานะคะ คือจะบอกว่าลายน่ารักเต็มเลย แต่คือเราเลือกไม่ถูกก็เลยเอาแบบอันนี้น่ารักดีสีเหลืองนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มานั่นเองค่ะ ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไทยไหมนะตอนนี้ต้องลองติดตามต่อไปนะคะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน Innisfree ไม่หมดนะ นี่ยังได้ cushion primer มาด้วยจะเป็น primer สำหรับเอาไว้ลง cushion นั่นเองก็คือเหมือน base รองพื้นเนี่ยแต่ว่าจะเป็นเอ่อเป็น primer เอาไว้ใช้กับ cushion ก็คือเราลงตัวนี้เสร็จก่อนใช่ไหมคะทาทั่วหน้าแล้วก็เอา cushion ทับเขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้แบบ cushion ติดทนดีขึ้นนะคะ ก็มันจะเป็นลักษณะแบบ เหมือน primer ปกตินี่แหละนะคะ เป็นเนื้อบางๆนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนี่ มันจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นด้วยแล้วก็แบบเหมือนกับปรับผิวให้ ให้เนียนเรียบขึ้นประมาณนี้นะคะแต่ว่าไม่ทำให้ผิวหน้ามันนะตอนนี้เขาบอกมานะคะก็เลยลองซื้อมาใช้ดูค่ะเดี๋ยวนี้ต้องมารีวิวอีกทีนึงเนาะโอเคจบไปสำหรับ Innisfree นะคะแล้วก็ได้ Missha มานะคะอันนี้จะเป็นเอ่อเป็นเป็น Missha เป็นตัวนี้จะเป็น Missha Essence Sun นั่นคือก็เป็นจะเป็น Essence กันแดดนะคะแต่ว่าจะเป็นคอลเลกชันตัว Line Friends นั่นเองนะคะก็มันจะมีค่อนข้างหลากหลายสูตรนะคะแต่ว่าส้มเลือกเป็น Essence มาเพราะว่าลองลอง texture รู้สึกว่าชอบมันมันบางเบาดีแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็มันไม่ทำให้รู้สึกว่าเหนอะหนะผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะตัวนี้มันมีขายอยู่แล้วแต่ว่ามันจะหน้าตาไม่ได้เป็นลวดลายแบบนี้นะคะตอนนี้พอดีว่าเขาทำกับ Line Friends นั่นก็เป็นคอลเลกชันแบบทำ packaging น่ารักน่ารักนะคะเนี่ยตัวตัวเนื้อเจลไอตัวเนื้อ essence นะคะมันก็จะแบบ เนียนแล้วก็มันมันจะมันจะบางเบาอะค่ะทาแล้วก็ซึมเข้าผิวเลยนะคะแบบนี้เลยแล้วก็ไม่ไม่เหนียวหนาแต่ว่ายังให้ความชุ่มชื้นกับประมาณนึงนะคะก็เลยซื้อมานะคะตัวนี้จะเป็น เอส พี เอฟ สี่สิบห้า นะคะ พี เอ บวกบวกบวกด้วยก็ค่อนข้างดีกับอากาศบ้านเราเลยทีเดียว ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็น Missha Signature Super Light Oil Foundation นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นที่เป็นสูตร oil เป็นสูตรน้ำมันนั่นเองแต่ว่าส้มได้ลองแล้วอะค่ะเนื้อมันจะไม่ได้แบบมันเยิ้มอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันจะบำรุงให้ผิวเราชุ่มชื้นระหว่างวันด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ทำให้ผิวมันมัน crack อะค่ะนะคะก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าใครเคยใช้ของ Missha น่าจะคุ้นๆกับขวดเซรั่มที่เขาทำในแบบเอสเต้ค่ะก็จะเป็นขวดคล้ายๆกันเลยนะคะเป็นขวดแก้วนะคะอันนี้ส้มเลือกสีเบอร์ ดับเบิลยู ยี่สิบสาม มานะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หยดลองดูนี่ก็จะเป็นแบบ มีความเป็นน้ำมันนิดๆเดี๋ยวลองเกลี่ยให้ดูนะคะนี่ เห็นว่ามันเห็นไหมคะว่ามันจะแบบมีความชุ่มชื้นมันจะเป็นเงาเงาอ่ะทาแล้วจะเงาเงาแล้วก็เนื้อมันจะค่อนข้างบางเบาค่ะก็ปกปิดประมาณนึงนะแล้วก็คือตอนนี้มันเน้นแบบชุ่มชุ่มชื้นมากกว่าบำรุงผิวในตัวนั่นเองนะคะนี่เนื้อมันเนียนดีอ่ะส้มชอบนะคะก็เลยซื้อมาลองใช้นะคะ ยังไงส้มมารีวิวอีกทีนึงเนาะแล้วก็ตัวต่อมานะคะอันนี้จะเป็น Missha Soft Blending Stick Blusher นั่นเองนะคะจะเป็นสีเบอร์สามสี Skin Coral นะคะก็สีจะออกส้มๆเหมือนตัว packaging เขานี่แหละนะคะเพราะว่าเราชอบเราเราส้มใช้แต่ cushion ช่วงหลังๆอันนี้นะคะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้พวก blush on ที่มันเป็นแบบเป็นฝุ่นอัดแข็งนะคะก็จะใช้เป็นพวกเนื้อครีมซะส่วนใหญ่นะคะก็เลยไปเจอตัวนี้ก็เลยลองซื้อมาลองใช้ดูนะคะมันจะเป็นแบบเป็นแท่งเป็นหลอดอย่างนี้นะคะก็เนี่ยลองหมุนขึ้นมาก็จะเป็น เป็น blush สีเป็น blush เป็น blush เนื้อครีมนะคะ สีออกส้ม coral นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็น แปรงนะคะเอาไว้เกลี่ยนะคะ ก็เออรู้สึกว่ามันสะดวกดีอย่างเงี้ยแล้วก็ขนาดมันก็ไม่ได้แบบใหญ่มากก็พกพาได้ไว้เติมได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเออลองซื้อมาลองใช้ดูนะคะ ก็น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวยังไงส้มค่อยเอามารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายของ Missha ที่ไปซื้อมานะคะ ก็จะเป็น lasting painting tint นะคะ ก็จะเป็น tint สีเอ่อจะออกพีชอีกแล้วนะ เป็นสีพีชฟองดูนะคะ ก็คือส้มเลือกสีมาโทนที่เราชอบก็จะเป็นคนชอบแต่งหน้าโทนอมส้มๆนิดหน่อยนะคะ รู้สึกมันเข้ากับผิวเรามากกว่าสีชมพูนะคะ ก็จะเป็น tint สีนี่เลยนะคะ สีส้มอมพีชหน่อยๆ นี่ประมาณนี้นะคะ จะได้แบบว่าแต่งหน้ามันจะได้เข้ากันกับตัวบัตรสี blush on ด้วยนะคะ ก็เลยซื้อสีนี้มานั่นเองค่ะถุงสุดท้ายนะคะ อันนี้ไปได้จาก Duty Free มานั่นเองนะคะ คือก่อนขึ้นเครื่องนะคะ โอเค ตัวแรกเลยนะคะ ก็หนีไม่พ้นแบรนด์นี้อีกแล้วนะคะ Hera นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ เอช ดี Perfect Powder Pack นะคะ จะเป็นแป้งอัดแข็งนั่นเองนะคะ คือส้มยังไม่เคยใช้แป้งอัดแข็งของ Hera เลยก็เลยแบบไปซื้อมาลองใช้ดูนะคะ เพราะเพราะถ้าเราซื้อที่ Duty Free เนี่ยมันถูกกว่าซื้อที่ช็อปแบบประมาณแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยไปซื้อมานะคะ หน้าตาก็จะเหมือนตลับ cushion เลยนะคะ ตลับสีดำนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะมีเป็นตัวแป้งแล้วก็ตัวพัฟให้นั่นเองนะคะ ก็ส้มเลือกสีเบอร์ยี่สิบสามนะคะ คือถ้าแบบเป็นแบรนด์เกาหลีส่วนมากส้มมาใช้เบอร์ยี่สิบสามก็รู้สึกว่า safe สุดนะคะ เพราะว่าสีมันคือจริงๆเบอร์ยี่สิบสามมันจะยังขาวกว่าผิวนิดนึง แต่ว่าระหว่างมันอาจจะ drop ลงมาบ้างนะคะ ก็เลยเลือกสีนี้มานั่นเองนะคะ เดี๋ยวงั้นส้มจะเอามารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะคะสำหรับแป้ง Hera ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นของผู้ชายนะนี่ซื้อมาให้แฟนนะคะ เป็น Hera Homme เห็นไหมคะ ถ้ามันเป็นของผู้ชายจะมีคำว่า Homme ข้างล่างนะคะ จะเป็น Essence in Skin Men's เอ บี Cell Energy นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเหมือนน้ำตบอะค่ะ ที่ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วเหมือนเป็นการ boost ผิวอะค่ะ ก่อนที่จะบำรุงตัวอื่นก็คือใช้เป็นตัวแรกนั่นเองนะคะ ก่อนการบำรุงนั่นเองนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้คือดูแมนๆเลยนะคะ นี่เป็นขวดแก้วนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในมันจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ ออกมายากนิดนึง เนี่ยเป็นน้ำใสๆ เอาไว้ก่อนลงโลชั่นลงเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนนี้คือให้เป็นตัวแรกนะคะ จะเป็นน้ำตบ กลิ่นอะกลิ่นจะมีความเป็นกลิ่นผู้ชายอยู่ มันจะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือ ให้นึกถึงน้ำหอมผู้ชายไว้ค่ะ แต่ว่าจะกลิ่นจะบางกว่านั้นนั่นเอง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวให้ให้แฟนส้มลองใช้ดูมาบอกทีนึงเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็น Hera White Program Powder Ampoule นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแอมพูคือจะเป็นเหมือนเหมือนเซรั่มเข้มข้นนะคะ ที่เกาหลีส่วนมากจะเรียกว่าแอมพูนะคะ นี่มันจะมาเป็นเซตแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หก ขวดด้วยกันนะคะ คือหนึ่งหลอดเนี่ยค่ะของแอมพูเนี่ยให้ใช้ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ให้หมดแล้วก็ อาทิตย์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ถึงถึงอาทิตย์ที่หกนะคะก็มันจะช่วยทำให้คือตัวนี้มันจะเน้นเรื่องของการทำให้ผิวหน้าดูขาวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ลดพวกแบบว่า เม็ดสีจุดด่างดำนะคะฝ้ากระส้มไม่แน่ใจว่าจะช่วยไหมแต่ว่าอย่างนี้ต้องลองดูอีกทีนึงค่ะส้มก็เป็นคนมีกระตรงช่วงนี้นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่าอะไรเงี้ยส้มเอามารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะคะขอไปลองใช้ก่อนค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะนี้ไม่ได้ซื้อนะพอดีว่า บี เอ เขาให้มานี่จะเป็น Cell Bio Trial Kit นะคะก็จะเป็นไซส์เล็กๆไว้พกพาเลยนะคะก็จะมีตัวสำลีมาให้ด้วยก็เอาไว้ใช้กับตัว Cell Essence ตัวนี้เป็นน้ำตบนะคะก็คือวิธีใช้เนี่ยให้ลงเรียงตามนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็น Aquabolic Moisturizing Water นะคะก็คือเป็นตัว เป็นโลชั่นน้ำตบเหมือนกันที่เน้นทำให้แบบว่าผิวชุ่มชื้นก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วย Cell Essence นะคะให้ใช้คู่กับสำลีตัวนี้นะคะแบบหยดแล้วก็ตบทั่วหน้าอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Emulsion นะคะก็จะเป็น Aquabolic เหมือนกันก็คือเน้นความชุ่มชื้นของผิวนั่นเองนะคะแล้วก็ตามด้วย White Program Effector นะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวที่ช่วยทำให้แบบผิวดูกระจ่างใสขึ้นดูขาวขึ้นลดลดจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามด้วย Cell Bio Cream Soft นั่นเองนะคะก็จะเป็นครีมบำรุงผิวในกลุ่มของตัวนี้ Cell Essence นั่นเองนะคะก็ส้มชอบพวกไซส์พวกนี้เอาไว้แบบพกพาเดินทางสะดวกดีด้วยนะคะก็อันนี้ได้มาฟรีนะคะ <laughs> นะคะก็หมดแล้วนะคือช้อปปิ้งมาน้อยมากไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเท่าไหร่นึกถึงสิ่งที่มีอยู่ก็ก็ใช้ไม่หมดแล้วนะคะก็เลยแบบว่าเอาเอาที่แบบว่าเอออยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมานะคะก็เดี๋ยวยังไงทั้งหมดนี้ที่ที่พูดไปในวันนี้นะคะเดี๋ยวส้มจะทยอยเอามารีวิวให้ดูกันนะคะว่าแบบเออมันเป็นยังไงดีหรือเปล่าจะได้แบบเป็นข้อมูลเผื่อใครไปเที่ยวเกาหลีได้ไปซื้อมาลองใช้ดูนะคะแล้วก็ยังไงต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ